GunFly Channel.
ท่านสควีนคะ ยายโนวอนนั่นมัน
เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ความผิดฉันนะ ความผิดไอ้คาถาเฮงซวยนั่นต่างหากเล่า
ท่านควินส์
เอ๊ะอยากตายหรือไงแคไลน์หลบแล้ว
อะไรนะคะ
คิดจะจัดการฉันอย่างเร็วไปสำหรับแกยิสวะนี่ ความต่างชั้นของแกกับฉันคนนี้น่ะ จงเรียนรู้มันด้วยความเจ็บปวดซะเถอะ
อะไรนะ ฟ้าผ่ากลางวันแสกๆเนี่ยนะ
นั่นคือเวทมนตร์
สมกับเป็นนายจริงๆ ใครกันเรียกฟ้าฝนกลางวันแสกๆได้แบบนี้ ฝีมือดีน่าดูเลยนะ ฉันว่าจะไปดูซะหน่อย จะตามมาด้วยกันไหมล่ะ กาฟิล
นี่ เอานี่ไปกินซะ โดดไปมาเป็นลิงอยู่ได้ ชาติก่อนเกิดเป็นลิงภูเขาหรือไง อัศนีเอ๋ยจงตอบรับเสียงของเรา เวทเสริมพลังเติร์กไทม์โพเอ็นเลี้ยวขวาและเพิ่มพลังทำลาย
มานะ
ควินส์คนเมื่อครู่ร่ายคาถาด้วยเวทมนต์อีกบทแทรกระหว่างใช้วอนเหรอ ทำแบบนั้นได้ยังไงกัน
แทรกคำร่ายยังไงล่ะ เอ๊ะ อัจฉริยะที่ใช้เทคนิคนี้ได้ตั้งแต่ปีหนึ่งก็มีแค่ท่านควีนส์นั่นแหละ แม้แต่รุ่นพี่บางคนก็ยังใช้ไม่คล่องเลยนะ ยายโนวอนนั่นเพื่อนของเธอใช่ไหมล่ะ ถึงพวกฉันจะเหม็นขี้หน้าก็เถอะนะ แต่แนะนำว่าให้ได้ไปตามอาจารย์ให้มาหยุดจะดีกว่านะ วันแรกที่เปิดเทอมท่านควินส์จัดการรุ่นพี่ปีสามและปีสี่ที่มารังแกและไขตังเพื่อนร่วมชั้น ด้วยเวทมนต์อัศนีบาทพร้อมกันทีเดียว จนต้องเข้าโรงพยาบาลทั้งหมดสามสิบกว่าคน แม้จะเป็นลูกขุนนางผู้สูงศักดิ์แต่ด้วยความแข็งแกร่งและคะแนนสอบอันยอดเยี่ยม ทำให้ท่านควินส์เป็นหนึ่งในห้าสุดยอดของปีหนึ่ง ท่านควินส์สุดยอดเลยค่ะ โอ้ยตื้นตันใจ
หลบแค่นี้ก็เต็มกลืนแล้ว ยีหัวทองนั่นกะจะฆ่ากันให้ตายเลยหรือไง ขาเราเองก็เริ่มจะไม่ไหวแล้ว
ฮะ แทรกคำร่ายในจังหวะแบบนั้นยังหลบได้ ไม่มีทางที่เราจะพลาดแน่ จะบอกว่ายีนั่นหลบได้หมดอย่างนั้นเหรอ ไม่ ไม่จริงนะ เป็นแค่ยายหัวที่เอาแต่โดดเรียนทุกวันแท้ๆอย่ามาอวดดีต่อหน้าฉันนะ
ตรงนั้นมีเรื่องอะไรกัน หยุดเดี๋ยวนี้ ตามกฎสถาบันห้ามใช้เวทมนต์โดยไม่ได้รับอนุญาต ในฐานะกรรมการฝ่ายวินัยนักเรียนคงปล่อยให้วิวาทไม่ได้
นี่
อ๊ะ อ๊ะ
เมื่อกี้แกว่ายังไงนะ
ก็บอกแล้วไงว่าไม่ใช่ความผิดของฉันยังไงเล่า เป็นความผิดของไอ้วอนนี่ต่างหาก เอาไปดูได้เลย
ฮะ แกเพิ่งทำผมที่ฉันเพียรพยายามจัดทรงตั้งแต่เช้าป่นปี้และเทขนาดนี้ ยังมีหน้ามาบอกว่าตัวเองไม่ได้ทำอีกอย่างนั้นเหรอ
ยายนั่นท่าทางจะไม่ฟังใครเลย เจรจาไม่ได้ผลแล้ว ต้องรีบหนีก่อน โอ๊ย แค่เลียนแบบการเคลื่อนไหวของมิเนว่านิดเดียว ก็ถึงขีดจำกัดแล้วงั้นเหรอ มิเนว่าเคลื่อนไหวแบบนี้ระหว่างต่อสู้ต่อเนื่องเป็นชั่วโมงได้ยังไงกันนะ
รังแกพวกสวะอยู่ฝ่ายเดียวแบบนี้ น่าเบื่อชะมัด เรียกตัวเองว่ายายหมูสวะแล้วมาเลียรองเท้าของฉัน จะยกโทษให้ก็ได้นะ ว่ายังไงล่ะ เอ๊ะ ฉันให้โอกาสแกแล้วนะยายสวะ อย่ามาเสียใจที่หลังซะล่ะ
แทรกแซงเวทมนต์ เมเดอันเทม มิราคาโล ฮาบิอัส
ฮะ นาย นี่เป็นเรื่องระหว่างฉันกับยายนั่น เสือกไม่เข้าเรื่อง เวทมนต์ซ่อนวอนนั่นทำให้ไม่เคยเห็นรูปร่างที่แท้จริงของมันเลย ไม่เข้าใจเลยว่าหมอนี่ใช้เวทมนต์อะไรอยู่กันแน่
เสือกไม่เข้าเรื่องเหรอ ตระกูลขุนนางผู้สูงศักดิ์อย่างเธอใช้วาจาเช่นนี้ด้วยเหรอ เอลิส เทเลซา ควินส์ เห็นอยู่ชัดๆว่าอีกฝ่ายสู้ไม่ได้ ต่อให้เป็นผมก็มองข้ามการรังแกคนอ่อนแอกว่าอยู่ฝ่ายเดียวไม่ได้หรอกนะ
ฮะ นี่คิดจะทำเทพเป็นพระเอกละครหรือไง กาฟิลเอล การที่มีพวกกระจอกเดินเพ่นพ่านมีแต่จะทำให้ชื่อเสียงของสถาบันต่ำลงนะยะ ฉันก็แค่จะสั่งสอนให้พวกกระจอกเข้าใจถึงเรื่องนี้ ถ้าไม่อยากโดนลูกหลงก็หลบไปดีกว่านะ กาฟิลเอล
ถ้าผมไม่หลบล่ะ
ผมว่าฟังกาฟิเอลเตือนหน่อยก็ดีนะ
ลุกเหรอ นี่พวกแกตัวติดกันทั้งวันเลยหรือไง ชอบโผล่มาด้วยกันอยู่เรื่อย
เออเออวอนรูปร่างแบบนั้นมัน
ชื่อ พวกผมก็ไม่รู้จักกับเธอเป็นการส่วนตัว แต่ก็สังเกตการอยู่ห่างๆ เห็นอยู่ว่าเธอรังแกพวกเขาอยู่ฝ่ายเดียว
นี่เราจะได้เห็นท่าสุดยอดของชั้นปีมีเรื่องกันกับตาเหรอเนี่ย สุดยอด
ฮะ เพื่อนเธอก็อยู่กลางวงเลยนะ
รังแกอยู่ฝ่ายเดียวเนี่ยนะ พวกแกตาบอดหรือไงอะคนที่เริ่มก่อนคือยายนั่นนะ ฉันก็แค่สั่งสอนมันให้รู้จุดยืนของตัวเองเท่านั้นแหละ
เฮ้สั่งสอน ไม่จำเป็นต้องใช้เวทมนต์ที่รุนแรงหลายบทขนาดนี้เลย ทำเกินไปหน่อยหรือเปล่า
ฮะ แกคิดว่าตัวเองเป็นใครถึงมีสิทธิ์มาบอกว่าใครทำอะไรเกินไป มีอะไรมาเป็นเกณฑ์ชี้วัดเรื่องนั้นได้หรือไง
ไม่มีหรอก ที่ผมรู้ความรุนแรงน่ะไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไรได้หรอกนะควินช์เธอคนนั้นมีเรื่องที่พยายามพูดอยู่ไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่ฟังกันบ้างล่ะ
เสียเวลาจริง หลีกไป
กาฟิลเองก็พูดแล้วนี่ ผมต้องพูดด้วยอีกคนไหม ว่าจะไม่ยอมหลีกนะ
ชิ นี่ ให้มันน้อยๆหน่อยนะพวกแก
มีเรื่องอะไรกัน
เออเออ
รองศาสตราจารย์เฮอร์วินโผล่มาตอนไหนกัน
อีกแล้ว พวกอาจารย์ใช้เวทมนต์โดยไม่มีวอนให้เห็นเลยลอยตัวโดยไร้ไม้เท้าไอพ่นกลางอากาศแบบนั้น เวทมนต์บ้าบออะไรกัน คนพวกนี้เป็นสัตว์ประหลาดหรือไง
สภาพดูแย่มากเลยนะมานะ ผมถึงแนะนำให้เรียนเวทมนต์ไว้บ้าง จะได้มีอะไรไว้ป้องกันตัวยังไงล่ะ
หืม
เร็วมาก
อะอาจารย์ ไม่รู้สึกตัวเลย พวกเธอช่วยอธิบายสาเหตุของการวิวาทครั้งนี้ได้หรือเปล่า ในฐานะอาจารย์ที่ปรึกษา ฉันต้องการที่จะรู้เรื่องนี้
ทั้งหมดเป็นความผิดของฉันเองค่ะอาจารย์ ฉันลื่นล้มโดนแอ่งน้ำทำให้ไปโดนควินที่บังเอิญเดินผ่านมา ขอโทษนะคะควิน ทั้งหมดเป็นความผิดของฉันเองค่ะ ฉันจะไม่ก่อเรื่องให้คุณรำคาญอีกแล้ว ยกโทษให้ด้วยนะคะ
รอดตัวไปนะ
โอ๊ย
ระวังหน่อย นายฮิวเธอเจ็บนะ
พูดงี้เองก็มาทำเองสิฟ้ากาฟิล
อย่าเรียกชื่อนั้นต่อหน้าคนอื่น
ไปถึงอันดับหนึ่งพูดมาได้เนี่ยนะว่าไม่ถนัดเวทรักษาน่ะไอ้บ้ากาฟิล ฉันเลยถูกรองศาสตราจารย์เฮอร์วินวานให้รักษาแทนเนี่ย
เฮ้ย ก็บอกว่าอย่าเรียกชื่อนั้นต่อหน้าคนอื่น
เฮ้ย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 ใจะเย็นก่อนสิฟ้า
ทั้งคู่ดูสนิทกันดีจังเลยนะคะ
อ๋ออ๋อ บ้านอยู่ข้างกันตั้งแต่เด็กแล้วนะ
เธอคือมานาห้องหก โนวอนที่งดเว้นการเข้าสอบตามข่าวลือใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
เธอคนนั้นจะโมโหด้วยเรื่องส่วนตัวก็ไม่แปลกหรอก ควินส์น่ะ จริงจังกับเรื่องนี้มาก
จริงจังเหรอ
เห็นแบบนั้นควิชน่ะจริง ๆ แล้วเป็นคนดีนะ ฉันรับประกันได้เลย เคยสู้ร่วมกันมาหลายครั้งแล้วด้วย
สู้ด้วยกันเหรอ ควีนเป็นคนดียายนั่นน่ะนะ
อ่ะ ฮิวเสร็จแล้ว
แล้วก็เธอน่ะ ทางที่ดีควรหลีกเลี่ยงที่จะมีปัญหากับควินส์จะดีกว่านะ ครั้งหน้าคงไม่โชคดีแบบนี้อีก
นายนี่นะ ชอบทำเสียงแข็งแบบนี้อยู่เรื่อย คนอื่นเขาถึงได้หนีท่าทางที่มืดมนของนายกันหมดเลย อย่างน้อยอ่อนโยนกว่านี้สักนิด สาวๆก็จะได้ เฮ้ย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 ใจะเย็นก่อนสิฟ้า
หุบปาก
มานา ขอขอโทษที่ช่วยอะไรไม่ได้เลยนะมานา
เอ๋ฉันไม่เป็นไร หึ แล้วศาสตราจารย์เฮอร์วินล่ะ เห็นมาช่วยแล้วหายไปไหนอีกนะ
ไปนานแล้วล่ะ
เห็นว่าโดนตามตัวด่วนให้ไปจัดการกับปัญหาภูเขาน้ำแข็งที่ใครแถวนี้เสกขึ้นมาเนี่ยแหละ
มานา
ฮะ
แต่แต่แต่สุดยอดไปเลยนะได้คนดังระดับนั้นเข้ามาช่วยด้วยล่ะฉันเองก็อยากถูกช่วยแบบนั้นบ้างจังถ้าฉันเป็นเธอนะฉันจะแกล้งเป็นลมให้พวกนั้นประคองไปแล้วล่ะ
ฮะฮะเยนี่ พวกนั้นเป็นใครกันนะ
กาซิเอลหนุ่มลึกลับที่จนบัดนี้ยังไม่มีใครเคยเห็นวอลเวทมนต์ที่แท้จริงของเขาแต่กลับทำสถิติสอบปฏิบัติสูงสุดในประวัติศาสตร์สถาบันจนได้อันดับที่หนึ่ง ลุกซ์เด็กหนุ่มอารมณ์ขันที่โชว์เทคนิคเวทมนต์มากมายในการสอบจนได้คะแนนสูงใกล้เคียงกันมีข่าวลือว่าทั้งคู่ต่อสู้กันเอาชีวิตรอดจากปีศาจของจริงมาแล้วด้วยเป็นคนดังมากๆเลยล่ะ
เออ ฉันไม่สนใจอ่ะ
เฮ้
สุดท้ายก็ไม่ได้ลาออกสักที เข้าเรียนก็ไม่รู้เรื่องสักอย่าง ต้องทำยังไงดีเนี่ย ใช้วอนนั่นระเบิดอาคารให้กระจุยกระจายสักหลังไปเลยดีไหม ไม่ นี่ฉันบ้าไปแล้วเหรอ เดี๋ยวก็กลายเป็นอาชญากรจริงๆซะหรอก ถ้าต้องพึ่งไอ้ของขยะพันนั้นแล้วก็ขอตายดีกว่า นะ
จะไปไหนล่ะ มาทำให้ฉันคนนี้ขายหน้าแล้วคิดว่าจะปล่อยกันไปง่ายๆเหรอ ไม่มีทางหรอกฉันจะทำให้แกอับอายจนอยากลาออกไปเอง
ลาลาออก
อ๋อใช่สิ อยากลาออกยังไงล่ะ
ลาลา
ฮะ
ลาลาออกเหรอคะ เอาสิคะ ทำเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ฮะ
ทำสิคะ ทำเลย ฉันยินดีค่ะ ยินดีให้ความร่วมมือเต็มที่เลยค่ะ ฉันจะออกจากที่นี่เต็มที่อยู่แล้ว
อะไรเนี่ยอย่าเข้ามาใกล้นะยะ
บอกสักทีว่าจะต้องทำยังไงคะ
ท่าทางแบบนั้นอะไรกันอย่านั่งสติแตกไปแล้วหรือไงนี่คงต้องใช้แผนสอง เกวน
ค่ะท่านควีนส์
แคไล จับแคไลทำไมน่ะ
อุ้ยอุ้ย
มาทำให้คนระดับฉันดูเป็นตัวตลกต่อหน้าคนแบบนั้น คิดว่าจะปล่อยให้ลาออกไปเฉยๆอย่างนั้นเหรอไม่มีทางหรอกยะ แกจะได้ลาออกสมใจแน่แต่แบบนั้นมันก็จะได้ใจเกินไปหน่อยมั้งจะสั่งสอนคนไม่เอาไหนอย่างแกก็คงจะต้องลงไม้ลงมือกันหน่อยละกัน
นนั่นมัน
นี่คือจดหมายลาออกที่ฉันใช้เส้นสายพิเศษจัดหามาพร้อมลายเซ็นรับรองจากรองศาสตราจารย์เฮอร์วิน ขาดแค่ลายเซ็นของแกเท่านั้นมันก็จะมีผลทันทีเลย ควักวอนของแกออกมาแล้วมาดวลกันตัวต่อตัวอย่างสมศักดิ์ศรี ผู้แพ้จะต้องทำตามผู้ชนะทุกอย่างแกจงแพ้และเซ็นใบลาออกไปซะ
หา